ทางด้านคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับเดินหน้าในการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความรู้ด้านธุรกิจส่งเสริมทักษะการเป็นผู้ประกอบการเพิ่มทางเลือกหลังสำเร็จการศึกษาจนล่าสุดนะครับมีนักศึกษาได้รับรางวัลในโครงการ From Gen Z to be CEO ประจำปี 2565 ของกระทรวงพาณิชย์รายละเอียดเป็นติดตามได้จากรายงานครับ
ทักษะชีวิตและอาชีพมีความสำคัญสำหรับการทำงานในศตวรรษที่ 21 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จึงจัดการเรียนการสอน บูรณาการองค์ความรู้ บ่มเพาะแนวคิด สร้างแรงบันดาลใจสู่การเป็นผู้ประกอบการ หวังให้นักศึกษาใช้เป็นทางเลือกสร้างอาชีพหลังสำเร็จการศึกษา โดยหนึ่งในความภาคภูมิใจล่าสุด คือการที่นางสาวมุกกรินลิ่มประธานกุล หรือน้องนิก นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล โครงการกระจายความรู้สู่ผู้ประกอบการยุคใหม่ From Gen Z to be CEO ประจำปี 2565 มีผลคะแนนสูงสุดติด 100 อันดับแรก จากผู้เข้าร่วมอบรมเกือบ 16,000 คนทั่วประเทศ น้องนิกกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้รับรางวัล แม้ส่วนตัวจะไม่ได้เรียนบริหารธุรกิจ แต่ในฐานะคนรุ่นใหม่ ยอมรับว่าทักษะผู้ประกอบการเป็นองค์ความรู้ที่จำเป็นที่นักศึกษาต้องเรียนรู้ มหาวิทยาลัยควรสอดแทรกเข้าไปในทุกหลักสูตร ปลูกฝังพื้นฐานการเริ่มต้นทำธุรกิจ ตั้งแต่ค้นหาตนเอง วิเคราะห์ตลาด วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค การสร้างแบรนด์ตัวเอง ตลอดจนเชื่อมโยงนำความรู้ในศาสตร์ของสาขาวิชามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์
เพิ่งจะได้สัมผัสกับ คำว่าธุรกิจจริงๆก็เมื่อตอนปี3เทอม2เนี่ยค่ะเพราะว่าทางสาขาเรามี หลักสูตรเกี่ยวกับผู้ประกอบการแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจ ค่ะก็ได้เรียนแล้วก็ได้ทำข่าวมันสนุกมากเลยตอนเรียนสนุกจริงๆเพราะว่าสู้กับอาจารย์สนุกมากค่ะแบบว่าได้ พูดเรื่องเคสต่างๆหรือว่าได้เรียนเรื่องใหม่ๆหนูเห็น present ของทาง มหาลัยค่ะ มาแบบประกาศให้เด็กๆรู้ค่ะว่าแบบมีโครงการนี้อยู่นะคะแล้วก็ทางคณะเราสนับสนุนเรื่องการเป็นผู้ประกอบการด้วยค่ะช่วงนี้ หนูก็เลยเห็นแล้วว่ามันก็น่าลงดีหนูก็เลยสนใจแล้วก็สมัครไปค่ะก็มีการ เวิร์กช็อปหรือว่า training อบรมเป็นเวลา3วันค่ะ ก็จะเป็นอบรมออนไลน์ค่ะกับ CEO เก่งๆไฟแรงหรือว่าแบบคนที่เราแบบเห็นในข่าวกันทั่วไปอะค่ะที่เขาแบบเก่งๆมากๆหลังจากอบรมแล้วก็จะมีให้เป็นสอบค่ะ จะส่งมาเป็นแบบฟอร์มค่ะแล้วก็ให้เราสอบทำได้ดีเลยนะในความคิดหนูว่าการสนับสนุนครั้งนี้ถือว่า เขาดำเนินมาได้ถูกทางมากๆ
รองคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นเป็นสิ่งสะท้อนความสำเร็จของการสร้างผู้ประกอบการทางธุรกิจเทคโนโลยีที่ตอบสนองนโยบายของมหาวิทยาลัยตอกย้ำอัตลักษณ์บัณฑิตนักปฏิบัติยืนยันทางคณะพร้อมเดินหน้าต่อดึงนักศึกษาที่มีความสนใจร่วมกันเตรียมผลักดันเปิดชมรมการเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่
ในสังคมมหาวิทยาลัยพยายามจัดระบบนิเวศของความการสร้างผู้ประกอบการ เช่น เราใช้คำว่าการเป็นผู้ประกอบการทางธุรกิจเทคโนโลยี นะครับหรือ Technopreneurship คณะครุศาสตร์เนี่ยหลักๆเราก็ผลิตบัณฑิตออกไปเป็นครูนะแล้วก็นักเทคโนโลยี ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราเด็กกลุ่มนี้ก็จะไปประกอบอาชีพเดียว แต่เชื่อว่าในสังคมปัจจุบันและตามโจทย์ที่ประเทศต้องการเนี่ยเด็กของเราทุกคนเนี่ยครับที่จะจบไปเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอาชีพเดียว ไม่จำเป็นต้องเป็นครูอย่างเดียว แต่เขาต้องมีอาชีพเสริม นโยบายของคณะนี้ชัดเจนว่า นักศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้องมีความเป็นผู้ประกอบการติดตัวไปด้วย ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะฝังได้ให้อยู่ในตัวเขา ทั้งบรรยากาศการเรียนการสอน ทั้งบรรยากาศการวิจัย การบริการวิชาการ แล้วก็การจัดกิจกรรมนักศึกษา ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมและก็ยินดีกับน้องก่อนนะครับแล้วก็ดีใจแทนคณะครุศาสตร์แทนมหาวิทยาลัย มองว่าตัวน้องเนี่ยคือตัวสำคัญที่จะเป็นผู้นำในการทำชมรม การเป็นผู้ประกอบการนะแล้วก็เคลื่อนภารกิจการพัฒนาความเป็นผู้ประกอบการของคณะไปสู่น้องๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็น mindset หรือคุณลักษณะมันก็จะมี
สำหรับน้องนิกเองหลังเรียนจบเธอมีความฝันจะใช้ความรู้ด้านสื่อสารมวลชนที่ร่ำเรียนมาร่วมกับเพื่อนสนิทเปิด production house เล็กๆทำธุรกิจรับผลิตสื่อสร้างสรรค์ต่อยอดอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว
ยุคสมัยนี้ มันมีอาชีพเดียวมันอยู่ยากแล้วค่ะมันลำบากแล้วก็ การประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่มากกว่า แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ทุกคนอยากเป็นนายตัวเองค่ะ เราทุกคนอยากมีกิจการที่ตัวเองแบบเป็นคนคิดขึ้นเอง เคยฝันร่วมกับเพื่อนๆดีกว่าค่ะเพราะว่าแปลว่าเราเรียนมาด้วยกันแล้วเราก็มีความคิดที่อยากจะ ทำอะไรร่วมกันมันก็เป็นก้าวแรกที่ทำให้หนูรู้สึกตัวว่าโอ้หนูก็มีความสามารถด้านนี้เหมือนกัน
นี่คือหนึ่งตัวอย่างการจัดการศึกษาที่มุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์แก่ผู้เรียนเหมาะสมกับยุคสมัยเพิ่มโอกาสการมีงานทำเป็นกระบวนการผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพสู่การพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงาน